มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เต๋าสมชายสงสัยคนขอถ่ายรูป ถึงได้ชื่อสมชายตลอดนะคะสำหรับเต๋าสมชาย สงสัยคนที่ขอถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์แบบนี้ต้องการอะไร เคลียร์กลางโซเชียลลบทิ้งทั้งคู่ ลั่นในความทรงจำของชีวิตควรจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เต๋าสมชายนะคะได้โพสต์ตั้งคำถามกับชายคนหนึ่ง ซึ่งมาขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็นำไปโพสต์ โดยเต๋าเผยว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมและเพื่อนสนิทในกลุ่ม ประมาณ สี่ถึงห้า คน รวมตัวกันออกไปซ้อมไตรกีฬาไปว่ายน้ำทะเลที่หาดบางแสน หลังจากว่ายน้ำทะเลเสร็จขณะที่กำลังเดินกลับมาที่จุดเริ่มต้น ด้วยความที่พวกเราเป็นนักกีฬาสมัครเล่นว่ายไกลจากจุดที่เริ่มต้นออกไปไกลพอสมควรเพราะว่ากระแสน้ำมันเชี่ยว แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพวกเราเองต้องการมาซ้อมออกกำลังกาย เพื่อความสนุกสนานและก็ใจรัก จากนั้นจะไปปั่นจักรยานต่ออีก สี่สิบ โล ถ้าแดดไม่ร้อนเกินไปอาจจะวิ่งต่อด้วย แต่มีชายคนแปลกหน้าคนหนึ่งมาดักรอ มาขอถ่ายรูปกับผม จริงๆทุกครั้งที่มีคนมาขอถ่ายรูปผมรู้สึกดีใจ ที่มีคนชื่นชมอยากจะถ่ายรูปกับเรา แล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไปจนกระทั่งมีคนรู้จักส่ง เฟซบุ๊ก นี้มาให้ดู ผมไม่แน่ใจในความหมายของข้อความที่ชายคนนี้ ที่ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่า ต้องการสื่อสารอะไรในโซเชียลมีเดียของเขา โดยใช้รูปที่ถ่ายกับผมแล้วก็เรื่องราวของผมในเชิงบูลลี่ ซึ่งจริงๆผมเองไม่รู้สึกอะไร แต่สิ่งที่ผมคิดเสมอว่า การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ไม่มีผิดหรือว่าถูก ความสามารถและก็ศักยภาพของคนต่างกัน ที่สำคัญไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เวลาคนทำพลาดหรือว่าไม่สมความตั้งใจ ผมจะให้กำลังใจเสมอ คนที่ทำอะไรดีๆ แล้วก็มีความสามารถผมเองจะชื่นชม สนับสนุนในความสามารถของเขา นี่เป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าความมีน้ำใจนักกีฬาครับผม โดยชายคนดังกล่าวนะคะ โพสต์ภาพกับเต๋าข้อความว่า แฮชแท็ก ครั้งแรกที่ไม่ถือสา วันนี้ทะเลบางแสนต้อนรับพี่เต๋าแล้วก็ชาวแก๊ง รวมถึงเพื่อนๆอย่างสนุกสนานน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล ทนแต่ไม่ได้ขอกลับขึ้นฝั่งก่อน ก้มหนักจริงวันนี้ แก๊งพี่เต๋าลงเฮอริเทจ แต่ว่าขึ้นเขตทางวงเวียนบางแสนจ้ะ พี่เขาบอกไม่ตั้งใจ แต่ว่ายตามน้ำจ้ะ เดินกลับก็ได้ปะโท ว่ายตามระยะตามแผนนี้ต้องยอมใจ วันนี้นักกีฬาทั้งหมดเดินกลับมาจุดเริ่มต้นทั้งหมดเป็นวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดแล้ว ไหลไปแต่มุ่งเข้าหาหาดเป็นหลัก ส่วนเจ้าถิ่นที่ซ้อมประจำก็โดนแตนยับ แถมกระแสน้ำอย่างกับน้ำตกไหลปืดปืดไปหาดวอน และผู้มาเยือนอย่างพี่พรุนแบบว่าจะเยอะไปไหน ตัวเท่านิ้วโป้ง แต่สายก็ทำแสบสัน โดนสองหนวดยังแสบอยู่เลย แฮชแท็ก ทะเลบางแสนมีมนต์ขลังเสมอ หลังจากนั้นนะคะ เต๋าสมชายโพสต์ตั้งคำถามคู่กรณี ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาบูลลี่นะคะ เป็นการสรุปเหตุการณ์ให้นักกีฬาที่มาซ้อมได้เห็นภาพ สถานการณ์ โดยปกติพบเจอกันจากการพูดคุยสอบถาม สอบถามจากเต๋าสมชายแล้วก็ตีความออกมาในแบบของตัวเอง จนเกิดเป็นเรื่องเข้าใจผิดพร้อมทั้งขอโทษไปทางฝั่งของเต๋าและจะลบโพสต์ทิ้งค่ะ ด้านเต๋าก็ลบโพสต์ดังกล่าวทิ้ง และโพสต์ใหม่ว่าเหตุที่ลบโพสต์ก่อนหน้านี้เพราะผมเชื่อว่าในความทรงจำของชีวิตควรจะมีแต่สิ่งดีๆนะครับ และนี่คือสิ่งดีๆแล้วก็ความสุขที่แท้จริงในชีวิตของผม สมชายเข็มกลัด ชีวิตไปให้สุด อย่าไปกลัว เราจะแข็งแรงไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ